เด็กคนนี้จะไม่สามารถใช้ชีวิตเหมือนเด็กปกติเลย
คืออันนี้ยิ่งกว่าพ่อแม่รังแกฉันนะพ่อแม่ฆ่าลูกตายทั้งเป็นนะถ้าเด็กตัวนี้โตไปเรื่อยๆอ่ะแล้วถ้าไม่มีคนมากราบไหว้มีคนหัวเราะเยาะเย้ยบูลลี่เขาเนี่ยอยู่ยากเลยฮะ
เมื่อวานนี้พม.ของ
สุราษฎร์ค่ะ
สุราษฎร์ธานีลงพื้นที่ไปนะฮะเหมือนกับพม.ไปนั่งถูกเขาอบรมเนี่ยฮะ
ก็อันนี้แสดงว่าเขาไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กเขาเป็นแขกรับเชิญของแม่เด็กหรือผู้ปกครองเด็กกรณีนี้มันเป็นความรุนแรงต่อเด็กที่พิสดารถ้าศาลเนี่ยเรียกไปไต่สวนศาลก็จะพบว่ามีการใช้ความรุนแรงต่อเด็กในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับไม่ใช่แบบที่เด็กถูกทำร้ายในอีกรูปแบบหนึ่งคือใช้เด็กไปกระทำผิดถ้าเป็นเขาถูกทำร้ายทุบตีเด็กมักจะยินยอมเข้ามาคุยด้วยดีส่วนตัวแต่กรณีนี้เป็นการใช้เด็กไปกระทำผิดเพราะนั้นเด็กดูเหมือนกับว่าเป็นคนร่วมกระทำความผิดกับผู้ปกครองเพราะนั้นเขาจะไม่ให้ความร่วมมือคล้ายๆคดีค้ามนุษย์ที่เด็กเนี่ยถูกนำมาค้าประเวณีโดยเด็กสมัครใจเพราะได้เงิน เด็กก็มักจะไม่ยอมพูดคุยกับเจ้าหน้าที่
ไม่ยินยอม คือเป็นเคสที่ยากสำหรับสุราษฎร์อย่างหนึ่งคือเพราะว่าแม่เขาเนี่ย คือร้ายมากปกติในการแยกเด็กของเจ้าหน้าที่เนี่ยมันคือเขาไม่ทำยากขนาดนี้พี่หนุ่มแต่อันเนี้ยไม่ให้ความร่วมมือและยังกดดันเจ้าหน้าที่จนเมื่อเช้าเนี่ยเจ้าหน้าที่ทักมาหาเอาบอกว่าก็คือเข้าข่ายหมดแล้วก็คือพ่อแม่ไม่ให้ความร่วมมือต้องขออำนาจต่อศาลแล้วก็ออก หมายเรียก
ทางฝั่งของพม.เนี่ยก็ได้มีการถามตัวน้องนะฮะว่า วิปัสสนาคืออะไร กรรมฐานคืออะไร
ครับ
น้องเท่าที่ผมจำฟังไม่ผิดก็ตอบว่าซูมได้ยินใช่ไหม
ซูม
วิปัสสนาคืออะไร คือการซูม คือการซูม
อันนี้ผมบอกชัดเลยครับไม่รู้เรื่องครับจับแพะชนแกะครับคำว่าซูมผมไม่เข้าใจว่าเขาจะมีนัยยะคืออะไร
จากการที่ผมศึกษาเรียนรู้ แล้วก็รู้ว่าแนวทางเชื่อมจิตเป็นไงบ้างนะครับก็คือมันก็ไม่ตรงกับทางพุทธศาสนาเถรวาทอยู่แล้ว โดยเฉพาะที่น่าเป็นห่วงคือ ผมกังวลว่าคนที่เข้าไปโดยปราศจากความรู้ความเข้าใจ แล้วอาศัยเรื่องของการเชื่อมจิตที่อิงอาศัยเรื่องราวของเกี่ยวข้องกับเชิงปาฏิหาริย์เกี่ยวข้องกับการมาสอนในสมาธิ ซึ่งมันยังไม่สามารถจะพิสูจน์ แล้วก็ใช้ตรรกะได้ฮะเพราะสังคมไทยส่วนใหญ่เชื่อปาฏิหาริย์มากถูกไหม
ครับ
เชื่อพญานาคเชื่ออะไรแบบนี้เยอะเชื่อเรื่องหวยเชื่ออะไรอ่ะมากกว่าเชื่ออัตตหิอัตโนนาโถ ผมกังวลว่าการที่เผยแผ่ธรรมโดยใช้ฤทธิ์เนี่ย อาจจะเป็นอะไรที่น่าเป็นห่วง
ผมดำเนินคดีทั้งหมด 10 คน ตอนนี้เดี๋ยวให้กองปราบเนี่ยเขาไปไล่เช็คบิลว่าพวกแอดมินทั้งหมดเนี่ยทั้งแอดมิน TikTok แอดมินเพจบุคคลอื่นที่เกี่ยวข้องเนี่ยกวาดให้เรียบเลยครับ น่าจะ 60-70 คน
ฐานความผิดมันเป็นยังไง
ก็ 1 อวดอุตริเชื่อมจิตเวอร์ชั่นหนึ่งก็คือรับแสงจากพระสักยมุนี แล้วก็ลำแสงลงสู่ตัวเอง แล้วก็ใช้พลังจิต ในการผ่านกระแสเนี่ยไปถึงผู้รับปฏิบัติธรรมเหมือนกับหนังการ์ตูนอ่ะเวอร์ชันที่ 2 ก็คือว่าเป็นการสอนในสมาธิอเนชะสมาธิพรบเด็กก็คือว่าเอาเด็กเนี่ยมาหากินแล้วก็ฉ้อโกงประชาชนก็คือพอประชาชนหลงเชื่อก็เลยบริจาคเงินบริจาคทองในการให้ก็ได้เงินทองมาก็เนี่ยขอบคุณอีแทนคุณผู้เสียหาย
กรณีอย่างเนี้ยมันไม่มีทางเป็นจริงได้ จากอนาคามีซึ่งสูงมากแล้วจะมาเป็นนาคเนี่ยซึ่งเป็นไปไม่ได้ ผมก็เอาการ์ตูนเรื่องดราก้อนบอลที่ผมชอบมากเนี่ยไปให้ดูว่าไอ้ท่าแบบนี้มันคือท่าเคลื่อนย้ายพริบตาเราให้เขาสังเกตไปเขาก็ไปสังเกตก็จริงนะ มันทำแล้วถ้ามันได้ผลจริงมันต้องได้ผลเหมือนกันหมดทุกคนทุกครั้งแต่ปรากฏว่าบางครั้งได้บางคนไม่ได้แต่ว่าเงินเนี่ยต้องเสียทุกครั้ง
สำนักพุทธมีอำนาจในการจัดการเรื่องนี้ไหมครับ
มีแน่นอนครับมาตรา 67 วรรค 1 วรรค 2 ใช่ไหมครับโยงมาพระราชบัญญัติคณะสงฆ์มาตรา 15 ตรีวงเล็บ 4 เขาระบุชัดครับว่าสำนักพุทธมีหน้าที่คุ้มครองปกป้องกิจการของพระพุทธศาสนา
ต้นอ้อเมื่อวานเห็นคุยเรื่องที่ดินมันคืออะไรผมยังไม่เข้าใจ
ก็กำลังชี้แจงว่าแม่เอาที่ดินตัวเองมาให้หมอเปิดบัญชีเพื่อซื้อที่ดินตัวเองสร้างสถานปฏิบัติธรรมให้ลูกตัวเอง
ครับ
โดยที่อ้างว่าน้องน่ะนิมิตเห็นที่ตรงนี้น้องอยากได้ที่ตรงนี้ แค่นั้นเองค่ะที่หนูเปิดเขาบอกว่าหนูไม่พูดความจริง
กำลัง
เป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็เข้าข่ายฉ้อโกงประชาชนพอฉ้อโกงประชาชนปุ๊บมันก็เข้าข่ายความผิดฐานฟอกเงินอีกก็คือมันเป็นลูกโซ่แต่ตอนนี้เขากลายเป็นว่าเป็นคนเหนือสังคม
ใช่
แม้แต่ผู้ใหญ่ยังต้องกราบไหว้บูชาเด็กคนนี้จะไม่สามารถใช้ชีวิตเหมือนเด็กปกติเลย
คืออันนี้ยิ่งกว่าพ่อแม่รังแกฉันนะพ่อแม่ฆ่าลูกตายทั้งเป็นนะถ้าเด็กตัวนี้โตไปเรื่อยๆอ่ะแล้วถ้าไม่มีคนมากราบไหว้มีคนหัวเราะเยาะเย้ยบูลลี่เขาเนี่ยอยู่ยากเลยฮะ
แล้วถ้าพิสูจน์ได้เขาก็ต้องมีความผิดครับ 100% ครับ
หลายๆคนมาแอบอ้างว่าเป็นลูกพุทธเจ้าบ้างเป็นพญานาคเป็นอะไรอย่าง
มันมีคนที่แอบอ้างอย่างนั้นด้วยเหรอครับเนี่ย
โอ้เดี๋ยวนี้เยอะเลย
โอ้ตายแล้วผมฟังแล้วผมตกใจมากเลย
ถ้าเราอ่านหรือศึกษาพระไตรปิฎกแบบนี้เราจะเห็นว่าโอ้ในชาตินั้นเป็น ลูกพุทธเจ้าลูกพระโพธิสัตว์องค์นั้นองค์นั้นแล้วกลับชาติมาเกิดเป็นคนนี้พุทธเจ้าตรัสไว้หมดเลย
ครับ
ไม่มีทางดิ้นหลุดไปไหนได้
มันมีเพจหนึ่งชื่อว่านิรมิตเทวาจุติหยิบยกคำพูดของท่านด็อกเตอร์ออกมาแล้วแปลความหมายว่าจริงๆแล้วการเชื่อมจิตเนี่ยมันมีอยู่ในพระไตรปิฎกความหมายของพระสูตรคำว่าอาเนชสมาธิหมายถึงการสื่อสารพูดทางภาวะจิตในสมาธิแม้จะระบุว่าเป็นการสื่อสารจิตในสมาธิมิใช่คำว่าเชื่อมจิตแต่ความหมายของคำว่าเชื่อมจิตก็คือการสื่อสารทางจิตเช่นเดียวกันคือเขาก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเปรียบให้เห็นเลยว่าอาเนชสมาธิจริงๆก็คือการเชื่อมจิตในยุคนี้นั่นเอง
มันเป็นบทความผมแต่ถูกเอาไปปรับเปลี่ยนผมยืนยันชัดเจนว่าไม่มีการเชื่อมจิตในพระไตรปิฎก
คำว่าอาเนชสมาธิไม่ได้หมายความว่าเป็นการเชื่อมจิตถูกไหมฮะ
ไม่ได้หมายความว่าเป็นการเชื่อมจิตอาจารย์มันเป็นอุปโลกมันทำไม่ได้การเชื่อมจิตแบบที่น้องคนนี้ทำคือไปจี้หน้าผากเสร็จสรรพเรียบร้อยคิดว่าเอาพลังตัวเองเข้าไปให้คนที่มาปฏิบัติธรรมมันทำไม่ได้
อนาคามีสามารถมาเป็นนาคราชจุติลงมาเกิดได้ไหมฮะ
ไม่ได้ครับเพราะว่าพระอนาคามีไม่กลับมาเกิดคำว่าอนาคามีคือไม่กลับมาแล้วครับ
และอนาคามีนี่เป็นลูกพระพุทธเจ้าได้ไหม
เป็นพรหม ไม่มีครับ
ในอดีตการพุทธกาลองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเคยทำแบบนี้ไหมครับเคยไหมฮะ
ไม่มีนะปางนี้ไม่มีการสอนศาสนาผิดการเอาคำสอนทางพุทธศาสนาที่สำคัญมาลดคุณค่าและสอนคนให้หลงงมงายเนี่ยมันเป็นบาปมากเท่ากับฆ่ามารดาบิดาของตัวเองหนักกว่า
ไม่มีครับ กว่านันตริยกรรม
หนักกว่าฆ่าพ่อฆ่าแม่ตัวเอง
ใช่
ใบบุญชื่อจริงชื่ออะไรครับ
ราชพลตรงต่อกิจครับ
มีพี่น้องกี่คนลูก
3 คนครับ
หนูเป็นคนที่เท่าไหร่ครับ
3
แล้วคนโตล่ะลูกชื่อพี่อะไร
ว่าเจ๋งครับ
คนที่สองชื่ออะไรครับ
ชื่อว่าฟอร์ดครับ
ตอนนี้พี่ฟอร์ดอยู่ที่ไหนลูก
อยู่ที่วัดหนองป่าพงครับ
พี่บวชเหรอครับ
ใช่ครับ
บวชนานหรือยังครับน้องใบบุญ
2 ปีที่แล้วครับ
ทำไมพี่ชายถึงไปบวชนาน2 ปีแล้วไม่ยอมสึกหรือยังไงฮะ
ก็ไปขอให้เขาสึกเขาบอกแม่หนูขอ9วันได้ไหม9วันก็ให้15วันพอ15วันก็ให้ก็ขอ30วันวันนั้นคือเขาเตรียมตัวจะสึกแล้วเพราะว่าหลวงพ่อก็จะสึกให้เขาแล้วเขาก็ลาญาติโยมหมดแล้วในวัดน่ะพอหนูไปเขาก็ฉันข้าวฉันอะไรเสร็จเขาก็มานั่งข้างๆแม่ว่าโยมแม่เณรขอบิณฑบาตบวชต่อตลอดชีวิตได้ไหมเพราะว่าเณรอยากไปนิพพาน
นี่คือทางฝั่งพี่เนนฟอร์ด
ใช่ค่ะ
ทำไมหนูถึงอยากจะไปบวชเหมือนทางฝั่งของพี่เนนฟอร์ดเขาใช่ไหม
ใช่ครับ
ทำไมลูก
ทางโลกมันมีแต่ความทุกข์ครับ
อธิบายให้ลุงฟังสิ
ดูกับเพื่อนได้แค่ชั่วคราวแบบแยกย้ายกันกลับบ้านก็เป็นทุกข์ครับอยากได้เงินทองก็เป็นทุกข์ครับ
มันคือวิปัสสนากรรมฐานเลยนะครับพี่หนุ่มก็คือ
ผมขนลุกเลยเนี่ย
การเห็นความพัดภาคอ่ะเขาอาจในวัยเด็กอ่ะเขาอาจจะยังไม่เห็นความพัดภาคในแบบอื่น
คือตัวน้องเองเนี่ยรู้เรื่องของธรรมะมากน้อยแค่ไหนครับแม่
ค่ะ ที่แน่ๆคือเขารู้จักบาปบุญคุณโทษละ ประมาณนั้นเรื่องกรรมเรื่องเวรเขาเชื่อว่าบุญบาปมีจริงเรื่องการเกิดตายมีจริงอะไรเงี้ยค่ะก็เห็นความทุกข์อะไรเงี้ย
ก็เห็นสภาวะธรรมชาติรอบตัว
ค่ะ
หนูอยากบวชตลอดชีวิตจริงๆเหรอครับ
จริงครับ
อยากจะนิพพานเหรอลูก
ใช่ครับ
เคยคิดว่าลูกเป็นผู้วิเศษไหม
ก็ไม่นะก็เป็นปกติ ของเด็กทั่วไปยังไม่มีอะไรพิเศษพิเศษคือดื้อนั่นเอง
สอนทำก็สอนยังไงเวลาเขาสอน
คืออย่างเช่นคือมันมีคำถามแบบว่ามีคุณยายถามว่าคุณยายมีความทุกข์ต้องทำยังไง
เมื่อสุขเกิดสุขนั้นก็ดับไปเมื่อทุกข์เกิดทุกข์นั้นก็ดับไปนอกเหนือจากนี้ไม่มีอะไรอีกแล้วครับ
ถ้าเป็นปริญญาธรรมเนี่ยก็ต้องคือเป็นมหาแล้วนะคะถึงจะได้เรียนหลักสูตรนี้เพราะว่ามันอยู่ในพระธรรมบทคนพุทธน่ะส่วนใหญ่ชอบไปคิดว่าพระเจ้าสอนให้แบบว่าเราสะสมบุญสะสมบุญให้ไปยึดติดในสิ่งที่เป็นความสุขความดีจริงไม่ใช่นะครับต้องแบบที่น้องใบบุญสอนนะถูกก็คือต้องลอยทั้งบุญและบาปคือถ้าคนจะเป็นพระอรหันต์จริงอ่ะไม่ใช่ลอยแค่บาปนะคะคือต้องลอยบุญด้วย
ถ้าในสังคมไทยจะมีคนดีมีคุณธรรม สถาบันครอบครัวเนี่ยเป็นพื้นฐานเลยครับพ่อแม่ก็ควรจะเป็นตัวอย่างที่ดีกับลูกให้ลูก ได้ปฏิบัติตาม มากกว่าคำสอนครับ